สวัสดีค่ะ เพื่อนช่างภาพของเมแกนมาร์เคิลได้เปิดตัวภาพใหม่ของช่วงเวลาแห่งความสุข ระหว่างดัชเชสและเจ้าชายแฮร์รี่ เมแกนและเจ้าชายแฮร์รี่ถูกถ่ายภาพโดยมิซานแฮร์ริแมนเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อพวกเขาเข้าร่วม One Young World Summit ในแมนเชสเตอร์ ภายหลังจากการไว้ทุกข์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2นายแฮร์ริแมนได้เคยปล่อยภาพบางส่วน ซึ่งถ่ายที่หลังเวทีในงาน รวมทั้งภาพขาวดำของพวกเขาที่จับมือกันและมองไปทางเวที อย่างไรก็ตาม 3 สัปดาห์ต่อมา ช่างภาพได้ปล่อยอีก2ภาพ รวมถึงหนึ่งในภาพคู่รักที่รักกันมากในภาพนี้ เมแกนที่กำลังหัวเราะในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่ ยิ้มและกำลังมองเธอด้วยความรัก นายแฮร์ริแมนบรรยายภาพว่าช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างดยุคและดัชเชส ในขณะที่อีกรูปหนึ่งคือรูปเดี่ยวของเมแกนมาร์เคิลที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้ว เป็นเวลาไล่เลี่ยกับที่นายกอังกฤษคนใหม่ชนะการเลือกตั้ง แหล่งข่าวหลายสำนักตั้งข้อสังเกตว่าการปล่อยภาพในแต่ละครั้งช่างเป็นเหตุบังเอิญกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญเสมอ